สวัสดีค่ะ วันนี้ MayKin Channel ได้รวบรวม 20 ประโยคภาษาอังกฤษที่ใช้กันบ่อยมากในร้านกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟสัญชาติใดในประเทศใดก็ตาม อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้และจดจำไปใช้ ในยามที่เราจะต้องเดินเข้าร้านกาแฟ เวลาที่เราเดินทางไปท่องเที่ยว หรือว่าศึกษาเรียนต่อต่างประเทศนะคะ การสั่งกาแฟภาษาอังกฤษของเราจะได้เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ไม่ประหม่านั่นเอง พร้อมแล้วตามมาดูกันเลยค่ะ ขอครัวซองหนึ่งชิ้นค่ะ
I'll have a croissant.
คุณมีพายแอปเปิลไหมคะ
Do you have an apple pie?
ขอกาแฟดำใส่น้ำผึ้งได้ไหมคะ
Can I have a black coffee with honey?
สลัดมันฝรั่งจานนี้เท่าไหร่คะ
How much is this potato salad?
ขอคาปูชิโน่เย็นแก้วหนึ่งค่ะ
I'd like an iced cappuccino.
คุณมีเมนูแนะนำไหมคะ
Do you have any specials?
คุณมี Wi-Fi ไหมคะ
Do you have Wi-Fi?
คุณมีรหัสผ่านสำหรับ Wi-Fi ไหมคะ
What's the password for the Wi-Fi?
ขอกาแฟดำสองช็อตค่ะ
Please give me 2 shots of espresso.
กาแฟของคุณจะเสร็จในอีกไม่กี่นาที ฉันจะเรียกคุณนะคะ
Your coffee will be ready in a few minutes. I'll call you.
ขอกาแฟใส่นมถั่วเหลืองได้ไหมคะ
Can I have a coffee with soya milk?
ขอโทษค่ะ โต๊ะเต็มหมดแล้วค่ะ
All the tables are full.
ฉันรอออเดอร์ที่สั่งไปอยู่ค่ะ
I'm waiting for my order.
ทานที่นี่หรือใส่ถุงกลับบ้านคะ
Eat in or takeaway?
ขอลาเต้ถ้วยหนึ่งค่ะ
I will go for a cup of latte.
คุณต้องการให้ใส่เครื่องปรุงหรือว่าท็อปปิ้งอะไรพิเศษไหมคะ
Would you like to add any extra flavors?
คุณต้องการแก้วกาแฟขนาดไหนคะ
What size of coffee would you like?
รับอะไรดีคะ
What are you having?
ขอกาแฟหนึ่งแก้วเอากลับบ้านค่ะ
I'd like a coffee to go.
ขอโทษค่ะ ฉันยังไม่พร้อมสั่งออเดอร์ค่ะ
I'm sorry, I'm not ready yet.
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe like and share ด้วยนะคะ
Practice makes perfect, so enjoy practicing every day.
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Bye bye.